ครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้นะครับ พบกันเช่นเคยกับช่องเรียนบัญชีกับอาจารย์เท่นะครับซึ่งในแต่ละ อี พี อาจารย์ก็จะมาอธิบายเนื้อหาในแต่ละประเด็นให้พวกเราได้เข้ามาทบทวนกันนะครับสำหรับ อี พี ที่ สิบเอ็ด นี้นะครับเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชีซื้อขายสินค้าสำหรับกิจการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับต่อเนื่องจาก อี พี ที่ สิบ นะครับซึ่ง อี พี ที่ สิบ จะอาจารย์ได้อธิบายไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบันทึกการซื้อสินค้าเป็นเงินสดนะครับทีนี้ประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของการบันทึกการซื้อสินค้านะครับมันก็จะมีนะครับประเด็นที่ว่าหลังจากที่เรา ซื้อสินค้าจากผู้ขายมาแล้วนะครับปรากฏว่าสินค้านั้นนะครับอาจจะเกิดการชำรุดนะครับหรือเสื่อมสภาพนะครับหน้าที่ของผู้ซื้อคือจะต้องมีการส่งคืนสินค้านะครับที่เราซื้อมานะครับให้กับผู้ขายนะครับ ในส่วนของที่มันชำรุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้คือเป็นประเด็นของการ บันทึกการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการส่งคืนสินค้าที่ซื้อเป็นเงินสดนะครับทีนี้กรณีของการ ส่งคืนสินค้าที่ซื้อเป็นเงินสดนี้นะครับเกิดจากการที่เรานะครับไปซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการนะครับเป็นเงินสดนะครับโดยสินค้าที่เราซื้อมาเกิดการชำรุดนะครับหรือคุณภาพไม่ตรงตามคำสั่งซื้อนะครับเพราะนั้นผู้ซื้อจะต้องทำการส่งคืนสินค้าให้กับผู้ขายนะครับแล้วก็ผู้ขายเองจะต้องคืนเงินนะครับในส่วนที่สินค้าที่เราส่งคืนไปนะครับ โดยถือว่านะครับการส่งคืนเป็นการลดยอดซื้อนะครับเราจะบันทึกในบัญชีส่งคืนสินค้านะครับ แล้วก็การส่งคืนมีผลทำให้ลดบัญชีภาษีซื้อไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลักการของการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะครับจะบันทึกบัญชีแบบนี้นะครับคือเดบิตนะครับเงินสด นะครับที่เราได้มาจากการส่งคืนแล้วก็เครดิตส่งคืนสินค้านะครับเป็นหมวดห้าแล้วก็ภาษีซื้อลดลงทางด้านเครดิตนั่นเองนะครับทีนี้ทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับต่อเนื่องเลยนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ตัวอย่างที่สี่บอกว่าเมื่อวันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สาม นะครับกิจการซื้ออ่ากิจการส่งคืนสินค้าที่ซื้อจากร้านดาราเป็นเงินสดนะครับเนื่องจากสินค้าเกิดการชำรุดนะครับเป็นเงินสองร้อยบาทภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นหน้าที่ของเราคือจะต้องคำนวณหาภาษีซื้อจากการส่งคืนนะครับเพราะนั้นยอดที่เราส่งคืนคือเท่ากับสองร้อยใช่ไหมครับ อ่าสองร้อยคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้สิบสี่บาทนะครับอ่าอันนี้คือยอดภาษีซื้อนะครับ หาได้จากเอายอดส่งคืนสองร้อยคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เท่ากับ สิบสี่นะครับ อ่าเราก็มาบันทึกบัญชีเกิดขึ้นในเดือนมกราคม วันที่สิบนะครับ เดบิตนะครับ เงินสด เครดิตส่งคืน สินค้ากับ ภาษีซื้อนะครับ เงินสดเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่งคืนเป็น ห้าศูนย์สอง นะครับ ภาษีซื้อคือ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ อธิบายรายการสั้นๆว่า <coughs> ส่งคืน สินค้า เป็นเงินสดนะครับ อ่าตัวเลขนะครับ ตัวเลขส่งคืนของเราคือส่งคืนอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ คิดภาษีอยู่ที่ สิบสี่ บาท รวมเป็น สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ อ่าอันนี้คือการบันทึกบัญชีนะครับ ทีนี้เราไปดู อ่าหลักการของการแยกประเภทเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็แยกประเภทเรียงตามเลขที่นะครับ เริ่มจากเงินสดนะครับ เงินสดอยู่ด้านเดบิตนะครับ แยกประเภทด้านเดบิตอ้างชื่อตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็น อ่าเดือน มกราคม วันที่สิบนะครับ อ้างชื่อตรงข้ามคือส่งคืน สินค้ากับ อ่าส่งคืนสินค้านะครับ ส่งคืนสินค้ากับภาษีซื้อนะครับ มาจากรวหน้าหนึ่งรวหน้าหนึ่งนะครับ ตัวเลขก็คือ สองร้อยนะครับ กับ สิบสี่ บาทนะครับ แยกประเภทตัวต่อมาคือภาษีซื้ออยู่เครดิตนะครับ เดือนมกราคมวันที่สิบนะครับ อ้างชื่อตรงข้ามว่า เงินสดรวหน้าหนึ่งนะครับ ยอดเท่ากับ สิบสี่ บาทนะครับ ต่อมาส่งคืนนะครับ ส่งคืนสินค้าอยู่ด้านเครดิตอ้างชื่อตรงข้ามนะครับ มกราคมวันที่สิบนะครับ อ้างชื่อตรงข้ามคือเงินสด รวหน้าหนึ่งนะครับ เป็น สองร้อย บาทนะครับ อ่า อันนี้คือหลักการของการบันทึกการส่งคืนสินค้าที่ซื้อเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็แยกประเภทนะครับ โอเค ไปดูตัวอย่างตัวต่อไปเลยครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สาม กิจการส่งคืนสินค้าที่ซื้อจากบริษัทนาวินจำกัดเป็นเงินสด เนื่องจากส่งผิดขนาดนะครับ จำนวน สองพัน บาท ซึ่งราคานี้เป็นราคาก่อนหักส่วนลดการค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าราคานะครับ ราคาก่อนหักส่วนลดแสดงว่ามันยังไม่ได้หักใช่ไหมครับ หลักการเราทราบดีอยู่แล้วว่าส่วนลดการค้าเราจะต้องคำนวณ ออกมาก่อนว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ไปหักออกจากมูลค่าถึงจะนำมาคิดภาษีได้ เพราะฉะนั้น เราหานะครับ ราคาสุทธิก่อนนะครับ เอา สองพัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองพัน คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แสดงว่าส่วนลดที่ได้รับคือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจากเดิมจะ มีการส่งคืนนะครับ สองพัน ก็ไม่ใช่นะครับ ก็ต้อง มีการหักออกนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย นี่คือมูลค่าของการส่งคืนนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ตัวเลขนี้แล้วก็ไปบันทึกบัญชีนะครับ เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมวันที่สิบนะครับ บันทึกคือเดบิต เงินสด เครดิตส่งคืน สินค้านะครับ ภาษีซื้อนะครับ อธิบายรายการคือ ส่งคืนสินค้า ที่ซื้อเป็นเงินสดนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ห้าศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ยอดตัวเลขของการส่งคืนนะครับ ก็ได้มาจากที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับ คือเอายอดหักกับส่วนลดการค้าออกนะครับ ได้เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เอา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งร้อย นะครับ สามสิบสาม บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท ก็บวกกันได้เท่ากับ สองพัน สามสิบสาม บาทนะครับ อ่า อันนี้คือการบันทึกบัญชี แยกประเภทเหมือนเดิมเลยนะครับ เงินสดอยู่ด้านเดบิตนะครับ ใส่ด้านเดบิตเลย มีนาคมวันที่ สิบ นะครับ อ้างชื่อตรงข้ามคือส่งคืน สินค้านะครับ มาจากรวหน้าหนึ่ง ภาษีซื้อนะครับ รวหน้าหนึ่งนะครับ ยอดเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ อ่า ต่อมาภาษีซื้อ ภาษีซื้อก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่เครดิตใช่ไหมครับ ก็ใส่วันที่ไปนะครับ คือวันที่ สิบ มีนาคม อ้างชื่อตรงข้ามคือเงินสดนะครับ เงินสดรวหน้าหนึ่ง ยอดเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ต่อมาแยกประเภท ส่งคืนนะครับ ส่งคืนอยู่เครดิตนะครับ อ้างชื่อตรงข้ามเงินสดนะครับ มีนาคมวันที่ สิบ อ้างชื่อตรงข้ามว่าเงินสดรวหน้าหนึ่งนะครับ ยอดเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เสร็จในขั้นตอนของการบันทึกการส่งคืนสินค้ากรณีที่มีราคาก่อนหักส่วนลดมาด้วยนะครับ อันนี้คือการบันทึกการส่งคืนนะครับ เอาไปดูตัวอย่างที่หกตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับคือ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองห้า เอ็กซ์ สาม กิจการส่งคืนสินค้าที่ซื้อจากร้านภาคินเนื่องจากผิดคำสั่งซื้อ เป็นเงิน ห้าร้อยสามสิบห้า บาท เป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์เคยอธิบายไปแล้วว่าการหาราคาที่รวมหายังไงนะครับ ถ้าอาจารย์จะหาราคาส่งคืนนะครับ ส่งคืนสินค้าก็หาได้จากเอาราคาที่รวมคือ ห้าร้อยสามสิบห้า คูณ หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ อ่ะ จะได้เท่าไหร่นะครับ ห้าร้อยสามสิบห้า คูณ หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ก็ได้เท่ากับมูลค่าอยู่ที่ ห้าร้อย บาท นี่คือมูลค่าส่งคืนนะครับ เราก็นำไปบันทึกบัญชีคือเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมวันที่หกนะครับ เดบิต เงินสดนะครับ เครดิต ส่งคืน สินค้า ภาษีซื้อนะครับ อธิบายรายการส่งคืน สินค้าที่ซื้อเป็นเงินสดนะครับ เงินสด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่งคืน ห้าศูนย์สอง แล้วก็ภาษีซื้อ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ยอดนะครับ ส่งคืนที่เราคำนวณได้เมื่อกี้คือนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ใส่ลงไป เพราะนั้นเอา ห้าร้อย นะครับ ตั้งแล้วคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ ก็คือเกิดเป็นภาษีซื้อนั่นเองนะครับ รวมแล้วได้เท่ากับ ห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งตรงกับยอดที่โจทย์บอกมาคือเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ นั้นบันทึกเสร็จนะครับ ก็ไปแยกประเภทเหมือนเดิม เงินสดอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ แยกประเภทด้านเดบิต คือเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมวันที่หกนะครับ อ้างชื่อตรงข้ามคือส่งคืน สินค้านะครับ แล้วก็ภาษีซื้อนะครับ มาจากรวหน้าหนึ่งรวหน้าหนึ่งนะครับ ยอดเท่ากับ ห้าร้อย แล้วก็ สามสิบห้า นะครับ อันนี้คือแยกประเภทของเงินสด ต่อมาภาษีซื้อนะครับ ภาษีซื้ออยู่ฝั่งทางด้านเครดิตนะครับ ก็แยกประเภทด้านเครดิต คือเดือนพฤษภาคมวันที่หก อ้างชื่อตรงข้ามคือเงินสดนะครับ รวหน้าหนึ่ง ใส่ยอดเท่ากับ สามสิบห้า นะครับ ที่เป็นภาษีนะครับ ต่อมาส่งคืนสินค้านะครับ ส่งคืนสินค้าอยู่ฝั่งทางด้านนะครับ เครดิตนะครับ อ้างชื่อตรงข้ามนะครับ คือเงินสด เงินสดรวหน้าหนึ่งนะครับ ยอดเท่ากับ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็เสร็จในกรณีการส่งคืนที่บอกมาเป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ก็บันทึกบัญชีแล้วก็แยกประเภทนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ใน อี พี นี้นะครับ อาจารย์ก็มีเนื้อหานะครับมาอธิบายแล้วก็ทบทวนให้พวกเราได้เข้าใจนะครับ ในเรื่องของการส่งคืนสินค้าที่ซื้อเป็นเงินสดนะครับ หลักการก็คือเราส่งคืนจะต้องได้รับเงินนะครับ แล้วก็บันทึกลด ยอดที่เราส่งคืนนะครับ ในบัญชีส่งคืนสินค้า แล้วก็บันทึกลดยอดภาษีซื้อด้วยนะครับ นั้นฝากพวกเรานะครับ นักศึกษาทุกคนนะครับเข้ามาทบทวนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้อาจารย์ก็นำมาฝากพวกเราเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ ขอบคุณครับ